จุดมุ่งหน้า อยู่วัดช้างรอบ จะถึงแล้วลูก
เลยเหรอ
อ่าพักก่อน วัดช้างรอบต้องเลี้ยวซ้าย อ่าพักก่อนครับ ไม่กัดหรอกลูกค่อยไป อ่าระวังรถชิดซ้ายไว้ ชิดซ้ายไว้ ค่อยๆไปค่อยๆไป ชิดซ้ายไว้ เอ้า
โอ๊ย จะหล่นแล้ว
ไปพอดไป ค่อยๆไปลูกค่อยๆไป ค่อยๆไปไม่ต้องรีบก็พีทรีบมาลูกไม่ต้องรีบ ค่อยๆไปลูกค่อยๆไป
โอ๊ยพี่แต่ไม่ไหวแล้วเนี่ยเจ็บ
อ่ะค่อยๆไปค่อยๆไป
เจ็บ เจ็บเจ็บไป พี่แต่ไม่ไหว
ไหวไปช่วยเร็วอึ๊บได้ไหม ครับสวัสดีครับพี่ ไปเร็ว
โอ๊ยพอแล้วแล้วพี่พี่แต่ไม่ไหวแล้วป้า เอ้ยเอ้ย
เนี่ยเดี๋ยวไปขึ้นเขาแล้วเลี้ยวขวาเร็วลูกไป
อาจารย์ โอ้ โอ้ โอ้
ออกกำลังกายเร็ว ปั่นไปเร็วออกกำลังกายเร็ว ไปไปเนี่ยขึ้นเขาแล้วเดี๋ยวเลี้ยวขวาลูกไปปั่นอ้อมวัดครับมีวัดเก่า อ่าปั่นไปวนเลยวัดช้างรอบ ซ้ายมือวัดช้างรอบอยู่ซ้ายมือ เนี่ยซ้ายมือไม่ไปดูวัดช้างรอบเหรอ ไปเนี่ยไปซ้ายมือ ไปจักรยานไปจอดตรงรถสีดำลูก เอามา
วางไม่ถึงเลย โต้ล่ะ โต้ล่ะเฮ้ยป๊าป๊าพอแล้ว
ไม่เป็นไรไม่ต้องตกใจ
โอ้ยลำพันเหรอ
นู่นไงวัดช้างรอบเห็นไหม เห็นวัดช้างรอบบ้าง
กลัวแล้วเนี่ยป๊าป๊ากลับไปเลย กลับเราแล้ว
นี่ดูวัดช้างรอบแล้วเห็นเปล่า
ป๊าป๊าครับเมื่อคืน
ครับเห็นช้างไหมเห็นช้างไหมลูก
ป๊าป๊าครั
ครับครับว่าไง
บเมื่อคืนต้องเอาจักรยานรถตู้ต่อจากนี้ไป
ครับ
จักรยานเหนื่อยด้วย
ครับ อ่ะพร้อมเหนื่อยนะ
หนูก็เหนื่อย
ไปพร้อมพร้อมจะกลับหรือยัง
แล้ว
ไป ไปตั้งลำเร็วไป ไปครับไปตั้งลำพอดไปนี่กลับทางเดิมเร็วตามมา หืมไปกลับทางเดิม ครับ ไม่ไปอ้อมลูก เวลาลงต้องพยายามเบรกนะลูกค่อยๆลงนะ ฮะ พอดระวังลูกค่อยๆลงชี้ซ้ายไว้ชี้ซ้าย
ซ้ายไหนอะ
เนี่ยซ้ายมือเรา ไม่ต้องเร็วลูกไม่ต้องเร็ว อ่าค่อยๆไปค่อยๆไปพีทไม่ต้องปั่นก็ได้ลูกปั่นนิดๆปั่นนิดๆมันก็ไหลแล้วลูกตอนนี้ลงเขาอยู่ พอดเดี๋ยวล้มลูกค่อยๆ ค่อยๆค่อยๆ เอาเดี๋ยวพักเก็บให้
เท้าหลุด
อ่ะเบรกเบรกเบรกจอดก่อนจอดจอดจอดหรือจอด ไม่ต้องรีบลูกเดี๋ยวล้ม ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เดี๋ยวล้มไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ลมเย็นไหมลมเย็นไหมครับ
ป๊าป๊า
อ่าค่อยไปไม่เป็นไร ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
ป๊าป๊า
จะถึงแล้วนะรถอยู่หน้าเนี่ยลูกป้าผ่านไปนิดเดียวนะ
ป๊าป๊าไม่กลัวหมาเหรอ
อ่าเดี๋ยวป้าจัดการเองไปค่อยๆไปไม่เป็นไรค่อยๆไป เออเดี๋ยวป้าจัดการ ไม่เป็นไรไหนแล้วหมา ที่วัดศรีอิริยาบถ ตามค่อยไป
ทำได้เลย
ครับปะ
ทำได้เลย
ปะ วัดศรีอิริยาบถ
ตอนนักศึกษาตอนที่ หนูอะทัศนศึกษาหนูมาที่นี่และหนูก็พักศาลานี้
อืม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 
แล้วหนูก็ ทำรถไปมาเที่ยว
ระวังชนกันพี่พอสห่างๆหน่อย
พาหนู
พี่พอสห่างกันหน่อย ระวังชนกันชิดซ้ายไว้
ด้วย รถไปเลย
ไม่เป็นไรค่อยๆไป ค่อยๆไปค่อยๆไปไม่เป็นไรลูก
อุ้ยไปยังรถพอ
ระวังดีๆระวังล้ม